เราจัดขึ้นเพื่ออะไรจัดยังไงคะ
ครับก็วันนี้จริงๆแล้วก็มีหลายส่วนเลยครับ ส่วนแรกก็คือให้ทุกคนได้สวมใส่ผ้าไทยนะครับ ซึ่งใส่แล้วก็สนุกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราใส่แล้วก็มีสีสันแต่เห็นได้ว่าผ้าไทยนี่ใส่ได้ทุกโอกาสเลยครับ แม้แต่รถบิ๊กไบค์นี่ก็ยังใส่ผ้าไทยได้นะครับ ส่วนที่สองนอกจากว่าใส่ผ้าไทยแล้วนะครับ เราก็หิ้วหิ้วปิ่นโตมารับประทานร่วมกันนะครับ อันนี้ก็ขอให้เกิดความรักความสามัคคีความอะไรต่างๆ ในหมู่เหล่าของพวกเราเองนะครับ ส่วนที่สามนะครับ เราก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนี้นครศรีธรรมราชเราเนี่ยกำลังจะแต่งชุดย้อนยุคนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นเป็นผ้าไทยพื้นถิ่นนะครับ แต่เรามาจัดแต่งย้อนยุคเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวต่อไปก็จะมีการแต่งผ้าไทยย้อนยุคนะครับ ไปตักบาตรตอนเช้าที่วัดพระมหาธาตุนะครับ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวต่างๆ เนี่ยได้มาร่วมตักบาตรย้อนยุคกันเหมือนที่หลวงพระบางนะครับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าวันนี้มาก็มาบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอาณาจักรตามพลลิง ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของพี่น้องนครศรีธรรมราชเราด้วยนะครับนะครับ เมื่อ พันแปดร้อย ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ อาณาจักรแห่งนี้นะครับ เป็นอาณาจักรตามพลลิง ซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือศิวลึงนะครับ ซึ่งขณะนี้เราก็มีการบวงสรวงนะครับจำเวลา สามสิบ วันที่จวนผู้ว่าการจังหวัด และก็วันที่สองครับพี่น้องครับ เราจะมีขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่นะครับ เพื่อไปประดิษฐานยังโบสถ์พราหมณ์นะครับ ที่บริเวณหอพระอิศวรก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ที่รับชมอยู่นะครับ ท่านแต่งชุดผ้าไทยย้อนยุคตามพื้นถิ่นนะครับ แล้วก็มาร่วมกิจกรรมกับพวกเราให้เยอะๆนะครับ เพื่อความเป็นมงคลของชีวิตท่าน และก็ความเจริญรุ่งเรืองของเมืองนครศรีธรรมราชครับ
ให้ให้ท่านผู้ว่าคุณพูดนิดนึง ได้ไหม